กับงานเปิดตัว EP album เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ดีมากเลยครับ feeling อบอุ่นมากเหมาะเป็นช่วงอีเวนต์ช่วงปลายปีผมมาก แล้วก็ ดูในแท็กทุกคนก็แบบชอบเพลงที่ต่างกันดีครับก็
และการทำงานในเพลงนี้เอ้ยในอัลบั้มนี้อะครับเป็นเป็นยังไง
ก็จริงๆอัลบั้มเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็น EP ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษเนาะเราก็จะมีหลาย ๆ เพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมีเพลงเดียวก็คือของขวัญปีใหม่ที่เป็นภาษาไทย ตัวเพลงเองก็เราไปทำจากหลาย ๆ ที่มากบางทีก็ไปทำต่างประเทศบางทีก็ทำในสตูผมเองอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็เป็นแบบโปรดิวเซอร์ของต่างประเทศเขาแบบ suggest มาก็มันมีความหลากหลายในอัลบั้มมากแต่ว่าสนุกตรงที่มันไม่เหมือนกันเลย
อืม
บอกว่ามีแนวที่แบบไม่ค่อยได้ทำด้วย
คือไม่แทบจะแบบอย่างของขวัญปีใหม่ก็เป็นแนวที่ไม่ได้ทำ เลยมาก่อนอะไรเงี้ยเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่เป็น soul แบบ หกแปดช้าๆอะไรเงี้ยมีโซโล่แซกโซโฟนก็ไม่ไม่เคยทำ
อืมแล้วอย่าง
ตั้งใจยังไงคะกับการที่มีเพลงภาษาอังกฤษเยอะในเรื่องนี้ความหมาย
จริงๆอยากคือพอเราไปทัวร์หลาย ๆ ประเทศก็
ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ พอพอเราไปทัวร์พอเราไปทัวร์แบบหลาย ๆ ประเทศมาอะไรเงี้ยเรา เรารู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างเพลง Ride or Die อะไรเงี้ยเราไปต่างประเทศคือเขาร้องกันดังมากๆก็อยากจะมีอ่าอัลบั้ม อี พี หนึ่งที่ทุกคนสามารถแบบ จอยเพลงกันได้เข้าใจเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็น อี พี สากลขึ้นมา
พอลองมาทำ อาร์ แอนด์ บี แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เจมส์
ผมว่าไวมันดีมากนะเป็นเป็นไวที่ จริงๆผมว่าฟัง Brian McKnight มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ทำเพลงไวนี้มาก่อนแล้วมันเป็นช่วงที่ใกล้ช่วงความหนาวที่ประเทศไทยมีแค่หนึ่งวันก็ตามแต่ว่าก็ <laughs> ใกล้ นานๆมีสักทีจริงๆเหมือนในเนื้อเพลงอ่ะก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันก็ มันเป็นความอบอุ่นในช่วงที่ประเทศไทยเริ่มหนาวขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรก็ สนุกในการร้องด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเนื้อหา
มี reference เป็นไมเคิลแจ็คสันด้วย
เพลง Passion Fruit มีนิดนึงเราใส่ลายร้องที่มันแบบ inspire มาจาก เอ็ม เจ สักนิดนึงเพราะเราก็โตมากับเขาแล้วก็คิดว่าเหมาะกับใน part เพลงช่วงนั้น
แล้วคอนเซ็ปต์ภาพรวมของ EP นี้อยากให้เล่าอีกรอบหนึ่งหน่อยเป็นเป็นยังไงบ้าง
คอนเซ็ปต์ของมันคือการที่เหมือนอันนี้เรามันคือ Space Shuttle Number eight คือการไปที่ดาวเสาร์ Life on Saturn ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบอีก part หนึ่งก็คือ Red Giant คือเป็น part ของ Sunshine ซึ่งเป็น Alter Ego ที่เราเห็นในดึมๆมาก่อน
อ่าเดี๋ยวค่อยเดิน
ก็เป็นการที่แบบเหมือน explore ใน ความใกล้ใกล้จะระเบิดของ Red Giant เออซึ่งมันก็จะกลายเป็น ดนตรีที่ใหม่ที่มันแบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนการ explore อะไรต่างๆ
ของขวัญปีใหม่จริงๆแล้วเอาแบบ spoil กึ่งไม่ spoil หน่อยละกันเนาะไม่รู้ว่าพูดได้แบบเยอะขนาดไหน
อืม เอาเท่าที่พูดได้
จริงๆมันคือแบบดูเป็นแบบเพลงรักของขวัญอบอุ่น
หรือเป็นเพลง
เออหรือว่ามันคือยังไงเออ
หรือเป็นเพลงอกหัก
ขึ้นอยู่กับคนฟังเออ
อ้าวมันยังไงล่ะ
ที่ผมว่าทุกเพลงมันขึ้นอยู่กับคนฟังว่าเราเจออะไรมาหรือว่าเราคิดว่าตีความมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออถ้าคุณเปิดกล่องของขวัญมาได้ชิ้นไหนมันก็ได้ชิ้นนั้น
เออ
เออ
แล้วส่วนตัวเองเจฟตีความเพลงเนี้ยเป็นแบบไหน
<laughs> ผมว่ามันคือความ มันคือการคิดถึงในห้วงเวลาที่ เราได้มีความทรงจำที่ดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ความทรงจำที่เหมือน มันจะมี ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในหัวเราอะที่เรากลับไปไม่ได้แล้วในตรงนั้นอะมันคือเพลงที่พูดถึงความทรงจำตรงนั้นแหละที่ทุกๆปีอะเวลาที่อากาศมันเริ่มหนาวๆมันมีคนเริ่มเอาไฟมาแปะมันมีคนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานึกถึงใครบางคนคนนั้นทุกทีเลยเออที่ปีนั้นเราอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะพี่เจฟ
อ่ะ
แต่งนานไหม
เออเราทำกันประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์สอง
ซึ่งถือไหว
เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าผมมีตารางแค่นั้น
โอเค ก็คือหนึ่งอาทิตย์นี้ต้องเสร็จเพลงนี้
ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้ด้วย
ทั้งหมด
ประมาณสองครับ
อ๋อนึกว่าทั้งอี
สอง อ่าถ้ารวมอิงก็สามใช่
พี อ่า
แต่แต่ถ้าจริงๆทั้งหมด
สามสามเวอร์ชัน
ep album เลยแบบใช้เวลา
อืมใช้เวลา
นานขนาดไหนเลย
โอ้ มันคือถ้าถ้ารวมความห่างอ่ะก็เป็นปีนะ
อ่า
เออกว่าจะมารวบรวมได้เลย
ค่ะ
อืมแล้วถามหน่อยว่า
มันคล้ายๆว่าเป็นคอนเซ็ปต์เพลงคริสต์มาสไหมคะ
ไม่มันไม่เชิงคริสต์มาสขนาดมันมีกลิ่นอายมากกว่ากลิ่นอายของความเป็นอากาศหนาวกลิ่นอายของความเป็นแบบช่วงปีใหม่ฟังแล้วจะนึกถึงแบบเออเห็นภาพนั้นอะภาพแซกโซโฟนภาพความโรแมนติกภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำมาสู้แม่มาลายแครี
อ๋อสู้ไม่ไหวอะครับผม
เออเผื่อจะมีเพลงตอนเกษียณไงพี่เจฟมีแผนไหม
อ๋อ อ๋อเป็นแบบเป็นแบบ
เกษียณเลยเหรอ
เออเหมือนตอนเขาไงก็
เออ
มามาอะไรแคลรี่ไม่ต้องทำงานแล้วมีเพลง
อ๋อแบบพอคริสต์มาส
เออ
ตอนเกษียณ
มาก็อ่
มีเดบิวต์มีเกษียณ
เออ
า
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยมีแผนไหมมีแผนทำอะไรแบบนั้นปะ
เออ
เออผมว่า มันอาจจะสู้ไม่ไหวอะครับ
ไม่ไหวหรอข้ามไปก่อน
<laughs> แต่ผมผมแค่อยากทำเพลงที่มันแบบว่าเฮ้ยช่วงปีใหม่มาอีกแล้วเออกลับมาฟังเพลงนี้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะอยู่กับทุกคนจากนี้ไปทุกปี
ไอ้อย่างถ้าหลายคนลุ้นว่าเอ้ยพี่เจฟจะร้องเพลงรักอย่างนี้คือ
ก็รักครับ
เออก็
ร
แต่รักก็รักแบับ
กเก่า
<laughs> เออจะมีบ้างไหมล่ะสมหวังสมหวังเลยฮะ
<laughs> อะ ผมว่ามีมีแหละเพราะว่าปีหน้าก็พูดถึง chapter ใหม่แล้ว
อืม
ก็เลยอยากจะมา
เออ
เหมือนเป็น ปลายปีก็คือเป็นเหมือนจุดจุด close ของทุกอย่างในช่วงนี้ทั้งหมดทั้ง Space Shuttle Number eight ก็คือเหมือนเป็นปีหน้าคือขึ้นเรื่องใหม่เลยแล้วก็พูดถึงอะไรที่มันใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆปีหน้าก็มีผลงานหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นสีสันใหม่ๆในชีวิตผมเหมือนกันด้วย
เอออยากให้เจฟพูดถึงความสนุกในการทำอัลบั้มหน่อยเพราะว่าหลายคนอ่ะหลังๆอ่ะศิลปินเริ่มจะแบบปล่อยแค่เป็นซิงเกิล อี พี อะไรนี้ไปอะไรเงี้ยเนาะ
ผมว่าปล่อยอย่างนั้นก็ดีนะครับ <laughs> แล้วเราค่อยๆรวบรวมมา
อ่า
แล้วไม่ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเอ้ยเราต้องปล่อยแล้วอะไรเงี้ยส่วนมากอย่างเพลงซ่อนในหาเองผมก็อย่างนั้นแหละค่อยๆทำค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆรวมมันมาแต่ว่าในหัวก็ต้องมีคอนเซปต์เรื่องอัลบั้มผมว่าตามสะดวกแหละว่าใครอยากจะแบบปล่อยตอนไหนเพราะว่าช่วงเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบปล่อยบั้มบางคนชอบปล่อยซิงเกิลก็มันแต่ความชอบ
อย่างเมื่อกี้นี้ เอ็ม ซี พี่โด่งเขาแซวบอกว่าเราเป็นแบบอัจฉริยะ ด้าน T-Pop เป็นตัวพ่อ T-Pop เรามองตัวเองกับฉายาอะไรแบบนี้ยังไงบ้าง
นี่ก็เขินนะครับผมไม่ ผมไม่รู้สิผมว่าผมเป็นอัจฉริยะด้านการจัดตารางมากเลยครับ
คือยังไงครับ
เพราะว่าอย่างเช่นแบบช่วงเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยผมก็ ต้องปั้นหุ่นใช่ไหมเพราะว่ามีซีรีส์ต้องถ่ายในปีหน้าแบบช่วงต้นต้นปีอะไรเงี้ยก็เลย ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตรวมถึงรายการที่จะถ่ายอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายอย่างมากเลยผมก็งงว่าเอ้ยคนเราปกติเขาจัดตารางกันได้อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เออก็ผมว่าถ้าดีก็ด้านด้านนี้แหละครับด้านจัดตารางตัวเองนะ
เอาแล้วด้านเพลงอะ T-Pop จริงๆแล้วตอนทำเพลง sense เราหูเรามันมันมันคือยังไงคือฟังแล้วชอบแล้วก็ทำเลยหรือยังไง
ใช่มันเป็นเรื่องของข้างในมากกว่าอย่างเช่นเพลง ของขวัญปีใหม่เงี้ยเราได้เห็นกลิ่น teaser แบบรักเรามันก็คือท่อนที่มันเหมือนแบบ ร้องไปกับดนตรีแล้วมันออกมาเอง โอ้ใจเจ้าจึงไม่ลืมไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะยามเมื่อฝนเทลงมามันมาจากแหล่งเดียวกันหมดเลยคือการที่เราร้องอะไรมั่วๆไปแล้วเอาคำนั้นออกมาแต่งเป็นเพลงเลยอะไรเงี้ยผมว่า คือความทรงจำแล้วก็สิ่งที่ประสบมาตั้งแต่เด็กกลั่นออกมาเลยได้สิ่งเหล่านั้นมากกว่ามันก็เลยออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้
นี่แหละเรียกว่าอัจฉริยะแล้ว
ไม่หรอกครับ
อ่าใช่แค่แค่การอธิบายมันก็คืออัจฉริยะแล้วนะ
เออจริงโดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่ไม่หรอกครับมันมันมัน
เออ
แต่เราไม่รู้ตัว
แค่ผมว่าเราทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะของตัวเองแต่ว่า คืออย่างอย่างสมมติพี่ๆก็พี่ๆก็จะเจอเรื่องมาไม่เหมือน ฉะนั้นเวลาพี่ๆคิดเมโลดี้สมมติพี่ๆทำเพลงเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะได้เมโลดี้ต่างออกไปมันคือความชอบและรสนิยมของแต่ละคนครับ
อืมมันแล้วแต่
นะจ๊ะ
อย่าง อย่าง EP อัลบั้มนี้ก็คือปิดจบเรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรไม่ได้มีแล้วก็คือจะรอเปิด
มี list ไหม
อะไรยังไง
ทำเพิ่มใหม่
เออ
ก็อืมก็จะมีผมว่าถ้ามี อี พี
อ่ะเออ
นี่นี่นี่ไม่ได้เหรอ
เพราะว่ามี อีพี ก็อาจจะมีอะไรให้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 เจอกัน
อ่าแสดงว่า
ทำไมอ่ะ
แสดงว่ามันอาจจะต้องมี
อาจจะมีอะไรให้เจอกันแต่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรครับ
เออ
อืมแต่มีแน่ๆใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ครับ
อืมพิเศษขนาดไหนบอกได้ไหม
เออ
พิเศษขนาดที่แฟนๆทุกคนชอบ
อ่า
อ่า ครับผม
ปีหน้าเหรอพี่เจฟ
เสียวๆเนี่ยทีมงานเขาเสียวกันขนลุกกัน
เสียว
ไอ้แบบความยาวกี่ชั่วโมง
หมดแล้วเนี่ย
เออ
เออความพิเศษอะความยาวกี่ชั่วโมง
ไม่รู้ไม่รู้ว่ายังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
สิบ เอายังยังไม่เริ่มเหรอเอองั้นแผนงานรวมๆปีหน้าล่ะพี่เจฟมีอะไรมาให้ว้าว
ใช่เออ เป็นแค่ ก็มี Running Man เนาะแล้วก็มีซีรีส์
อืม
อ่า Chef in Crime ครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวติดตาม Happy Ending กันว่าเป็นยังไงครับผมก็ทุกคนบอกว่าผมเป็น
นั้นนี่
King of Pilot แต่ว่าหลังจากนี้มันจะไม่มี
เออ
Pilot แล้วนะครับ
คิงเอา pilot
แล้วหลังจากนี้
ทำไมอ่ะคือซีรีส์จริงๆไม่มีมีแต่ pilot เหรอ
คือใช่คือคนรอทุกคนบอกโอ้โห อยากจะดูแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยวะ
เออเออ
แต่หลังจากนี้ไม่มี Pilot ไม่มีทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบ ชิ้นงานจริงแล้วเพราะฉะนั้นก็รอกันนิดนึงครับผมได้ได้รับชมแน่นอน
อ่า อ่า พี่เจพอพูดถึง Running Man ขอถามหน่อย ล่าสุดมันมีคอมเมนต์นะคะแล้วพี่โอ๊ตก็เขาก็ออกมาเหมือนแบบ take action ว่าเอ้ยให้ให้ดูก่อนได้ไหมเหมือนมีคอมเมนต์ประมาณว่าเห็นเห็นพิธีกรแล้วรู้เลยว่าจะต้องแบบเหมือนมีคำหยาบแน่นอน แล้วเหมือนพี่โอ๊ตเขาก็เหมือนออกมาแบบโพสแล้วว่าเอ้ยรอให้มัน
อ๋อ
on ก่อนได้ไหม
เปิดใจก่อนสิ
อะไรอย่างนี้
อ๋อผมว่าพี่โอเขาเป็นผู้ใหญ่ประมาณนึงแหละแล้วก็เขาอยู่ในวงการนี้มานานหมายถึงว่าเวลาที่เขาจะ
แล้ว
อยู่ใน role ของเขาผมว่าเขาทำงาน professional ไม่ผมว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
อืมอย่างพี่เจฟเองเห็นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมก่อน
ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ครับ
แต่ว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแรกมันดังมากแล้วมันมาอย่างยาวนานมากเรากดดันไหมครับพี่เจ
กดดันไหมอ่ะครับ ผมว่า ความกดดันมาจากการที่ทำยังไงให้ดีเท่าเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมันจะดีเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะมันดีคนละแบบอืมไม่มีทางที่แบบว่า เอาเหมือนเอาส้มตำไทยไปเทียบสปาเกตตี้อ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันก็จะออกมาในแบบ taste ของไทยไทย taste Running Man มันเป็นยังไงเนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันอะไรเนี่ยคือครั้งแรก
แล้วอย่างคอมเมนต์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะอย่างพี่เจมีความแบบคิดเห็นยังไงไหมคะ
เรื่องอะไร
อย่างอย่างหมายถึงว่าคอมเมนต์อย่างที่แบบพี่โอ๊ตเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอ๋อ
ในในมุมของพี่
บอกว่าให้เปิดใจดูก่อน
ผมว่าก็ก็อย่างอย่างที่พี่โอ๊ตว่าแหละก็คือมัน คือเราด้วยความที่เราอยู่ในวงการมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามากระทบเราตลอดในฐานะที่เป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราก็ต่างสะสมประสบการณ์มาว่าสมมุติเราทำอะไรผิดเราก็แก้ไขหรืออะไรต่างๆมาตลอดผมว่าพี่โอ๊ตอยู่ในจุดที่โอ้เขาอยู่มานานมากแล้วเขา professional แล้วผมว่า ก็ลองดูก่อนหมายความว่า เราจะได้เห็นพี่โอ๊ตในเวอร์ชัน Running Man มันก็จะไม่เป็นเวอร์ชันที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนแน่นอนเพราะว่าแต่ละงานที่เขาไปเขาก็จะเหมาะกับงานที่เขาทำมากกว่าเพราะเขา professional อืม
โอเคเจฟอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้แบบหลายๆ music fest ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยจะเห็นชื่อพี่เจฟทุกงานเลย
ครับ
เอออยากให้พูดตรงนี้หน่อยมันเป็นยังไงตอนนี้คือเราเหมือนเราครองเจ้าพ่อ music fest เหมือนกัน
ครับ <laughs> คือ คือขนาดที่ว่าเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือมีงาน fest ตลอดแต่ว่าคือต้องบอกว่าการวิ่งงาน ที่หนักที่สุดก็คือช่วงช่วงเดือนนี้แหละเพราะว่าเรามีทั้งทัวร์แล้วก็มีทั้ง
อืม
มีทั้งคอนเสิร์ตแบมแบม ที่เราจะไป ก็คือ fest อะผมอยู่ต่างจังหวัดแต่แบมแบมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงให้มันทัน
อืม
แบมแบมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งฮอมารับไหม <laughs> ก็แต่ว่าคือ มันก็เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะเออแต่ผมว่าผมไปเองดีกว่าผมกลัวฮอ
เออก็คือเราเป็นคนหนึ่งใน guest มีมีโชว์พิเศษแบบที่จะพอจะพูดได้ไหมครับ
ใช่ใช่ มีมีแน่มีมีแน่นอนแล้วก็มีเพลง More Than Friends แน่นอนเพราะว่าร้องด้วยกันเนาะเออสำหรับ festival ผมว่าก็ไปที่เราอยากไปดีกว่าเออแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่เอ็นดูแบบว่าชวนไปงาน music fest ของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ก็ก็ผู้จัดทุกคนก็น่ารักมากๆที่แบบว่าให้ให้เกียรติเราพาผมไปอะไรเงี้ยก็ปีหน้าก็น่าจะยาวๆ
แล้วในแต่ละโชว์เราแต่แต่ในแต่ละ fest อะเรามีการแบบปรับโชว์ของเราให้มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมาก
ปรับตลอดเลยเพราะว่า อย่าง คือมันก็ต้องมีการแบ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนเพราะว่าทุกๆ fest ที่เราไปเนี่ยเราจะพูดว่าสวัสดีครับ JeffSatur นะครับอาจจะมีพี่ๆที่เจอกันครั้งแรก ก็ขอบคุณที่มาดูดูดูโชว์ผมนะที่มารอดูอะไรเงี้ยเพราะบางคนนะไม่เคยเจอด้วยซ้ำแต่มารอดูโชว์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
หรือว่าพี่ๆที่แบบเผลอๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากจะมีเพลงที่ให้พี่ๆเขาแบบว่าเฮ้ยรู้จักว่าเราเป็นโชว์ประมาณไหนแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคุณวันเสาร์ที่ตามไปทุกที่เลยตามไป support ทุกที่อะไรเงี้ยมันมีเพลงที่อยากให้เฮ้ยบางทีเป็นเพลงที่แบบไม่ได้ร้องมานานแล้วอะไรเงี้ยก็จัดให้ ทุกคนได้แบบ happy กันอะไรเงี้ยในทุกๆคน
อืมแล้วตรงนี้ไม่มีคลิปไวรัลน่าจะเป็นไวรัลที่คนแชร์เยอะเหมือนกันคลิปที่เรายิงปืนเต้นไปด้วยแล้วยิงปืน
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> โชว์นั้นเป็นยังไง
ก็โชว์นั้นก็เสียวครับ
เอ้ย เสี่ยวด้วยเหรอยิงตรงนี้ได้ไหมยิงตรงนี้ได้ไหม
เพราะคนแชร์เยอะมากไอ้คลิปนั้น
ขอดูสดๆได้ไหม
<laughs> ก็ก็ไม่จริงๆโชว์นั้นมันก็คือด้วยความที่เราเวลาที่เราเล่น music festival
ครับ
ผมไม่อยาก treat มันเป็น as a การเดินไปร้องเพลง ผม treat มันคือการทำโชว์ เพราะฉะนั้นโชว์ใน element ไม่จะไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปร้องเพลงอย่างเดียวเล่นกีตาร์อย่างเดียว มันต้องมีแบบเหมือนแบบ part ของการ acting หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันเหมาะในโชว์นั้นๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นความสุขของผมเองที่เป็นโรคจิตส่วนตัวก็คือชอบใส่กิมมิคต่างๆ
อ่า
เข้าไปในเพลงต่างๆเพื่อทุกคนจะรอว่าเอ้ยอย่าง
อ่า
Loop มันจะมีอาท่อนมีแบบท่อนแบบว่าเออท่อนปืนก็จะมียิงปืนอะไรเงี้ยเดิมเดิมนี้จุดไฟแช็ก
โยโย่ เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นความแบบว่า musical theater ของผมเองที่แบบอยากใส่ลงไป
อ่า แฟนๆก็อันนี้ไปเนาะอินอินไปนะ
แฟนๆก็โดนยิงกันไป
ปลายปีก็จะมีเรื่องซีเกมด้วยใช่ไหมคะนี่เตรียมยังไงบ้าง
ซีเกมใช่ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบว่าอยากชวนทุกคนคนไทยมาแบบว่าเชียร์ซีเกมเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ข่าว ซึ่งเราทุกคนอย่างมีแบมมีอ่ามีเนยมีพ็อกซี่มีหลายๆคนมากที่เป็นแบบว่าศิลปิน top top ของประเทศไทยมาช่วยกันแบบว่าเหมือนแบบ ดึงทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเชียร์นักกีฬาประเทศไทยครับเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนั่นแหละในการไปอยู่ในสนามอะเพราะว่าเอ่อนี่คือมาจัดที่บ้านเราแล้วด้วยอ่ะ
อืม
การที่เราจะต้องดึงคนเรา มันต้องแบบเราต้องรู้ว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยมันเอาจริงอะไรเงี้ยครับ
จะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษ
อ่าต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในวันงานแต่ว่าใน part ของซีเกมที่เป็นแบบ พี อาร์ เงี้ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปก็จะมีแบบเรื่อยๆต่อมาเรื่อย
เพราะ
ที่ได้มี
คือเราเป็น พี อาร์ ใช่ไหม
ๆใช่ใช่
ศิลปิน พีอาร์
มันเป็นอีกปีทองเนาะมีแบบหลายบทบาทมากถือว่าเป็น RED Giant แห่งปีเองหรือยัง
ก็ ผมเป็นปีที่สนุกดีนะมันแบบว่าเราเปิดปีมาด้วยโหได้หลายอย่างเลย แล้วก็มาแล้วคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงปลายปีก็ <laughs> แน่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่ พูดถึงผลงานการแสดงด้วย แล้วก็ยังมีมีมีอืม
อืม ซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์
เอออยากดูแล้วอยากดูแล้วไง
เออ
ซีรีส์ที่หลายคนรอคอย
เพราะว่าทุกคนอะรอ comeback ในการเป็นแบบ like ซีรีส์ที่มันแบบทุกคนนั่งดูมารอทุกอาทิตย์ผมก็อยากดูอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ
หายหายไปนานเท่าไหร่ครับเจฟจำพอจำได้ไหม
เออ ถ้าซีรีส์นี่ตั้งแต่KinnPorsche เลยนะ อืมเพราะว่าระหว่างนั้นคือเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นวิมานหนาม
ไม่มานาน
สี่ปี
สี่ปี
ใช่
แล้วเคลียร์แผนงานลงตัวแล้วเหรอพี่เจฟ
ไม่ลงหรอกครับ
เอ้า แล้ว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 มันจะยังไงอะ
เอาเราเก่งด้านเราเก่งเรื่องตารางใช่ไหม
เราเล่นเราเล่น เออผมก็เคลียร์ไว้แล้วบางส่วนใช่
อ่า
อ่า
เพราะว่าจริงๆก็อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนแบบอย่าง Chef in Crime เราเราก็ที่เล่นกับพี่นิชา
อ่าไปเชฟ
เราก็ได้เห็นเราก็ได้เห็นแบบเคมีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนตื่นเต้นกับสิ่งนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะผมก็ต้องนอกจากแผนของการที่เราไปแสดงเราก็ต้องมีแผนการเวิร์กช็อปไปเป็นเชฟอ่ะซึ่งเราก็เป็นคนทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
อ๋อ
เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลยเหรอ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอร้อง
เยอะเลย
ก็ก็ก็
เพลงอยู่
ก็ก็จะเคลียร์ให้ได้แล้วก็ปีหน้าได้รับชมแน่นอน
อ่าโอเคฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับเพราะว่าแบบยังรักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับพี่เจ
ก็ขอบคุณแล้วก็อย่างอย่างงานวันนี้ก็มีคนแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะบอกว่าทุกคนว่าแบบขอบคุณจริงๆที่รักกันแล้วก็ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนทุกคนก็ให้การตอบรับแบบน่ารักตลอดไม่ว่าจะไปเป็น guest ไปเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็เป็นคุณวันเสาร์ก็ตามไปนั่งงานแม้ว่างาน fest มันจะแบบว่าเราจะต้องลุยโคลนเจอฝนเจอแดดแต่เราก็แข็งแกร่งมากก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆที่แบบมอบความรักให้กันขนาดนี้ ผมก็สงสัยนะบางทีผมเห็นแฟนๆเขาบอกว่าหุยมันเหนื่อยมากเลยอะไปงาน fest ต้องวิ่งแต่เช้าอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขากลับมาถึงบ้านคิดถึงงาน fest อีกแล้ว <laughs> ก็มันเป็นความรักอะมันเป็นความรักที่ pure มากๆก็ขอบคุณจริงๆที่ ตามเราไปหรือว่าบางคนตามไม่ได้ก็ยังสนับสนุนผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อยู่ตรงไหนก็ขอบคุณคุณมาเสามากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เหมือนเป็นแรงเชียร์ผมด้วยก็จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
แต่แต่ว่าหลายคนก็ห่วงสุขภาพพี่เจฟ
ปีนี้ผมว่าผมโอเคนะหมายถึงว่าต่างๆแล้วก็ด้วยความที่เรามีวิตามินอะไรด้วยอะไรเงี้ยเออ
ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองดี
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เครื่องดื่ม
ว่าลูกค้าจะเข้าจังหวะนี้เอาไม่มี
อ๋อเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วโอเค
เข้าไปแล้วอ๋อไม่ทันแล้ว
โอเค
เครื่องดื่มมียามีอะไรต่างๆก็ก็ลูกค้าดูแลผมดีมากครับก็
นึกว่าจะมาเสิร์ฟ
มีอะไรที่เข้าได้อีกไหมฮะ
พี่ๆดูแล ได้เรื่อยๆนะครับผม
อ่า ตรงไหนของหน้านี่เขา
อ๋อผมเผิมอะไรก็ยังยังได้อยู่ครับผม
อ่า
ไม่จะมาเวนี้เหรอ
อารมณ์นี้
ช่วยช่วยมาดูแลผมนิดนึงช่วงนี้ผมเสียมาก
โอเค
โอเค
อ่ะอ่ะฝาก
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหมฮะ
อะไรนะ
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหม
เออผมผม
เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยว
คนละจังหวะ
สตันสตัน อ่ะโอเคฝาก EP album หน่อยว่าจะได้ฟังเต็มๆวันไหน
ครับผมก็ เดี๋ยวจะได้ฟังกันเต็มๆวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมก็จะเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังมาก่อนทั้งหมด สาม เพลงแล้วก็บวกกับ special version อีกหนึ่งเพลงครับผมก็ทุกคนจะได้เห็นมี physical album ด้วยใช่ หันไปก่อนเฮ้ยพูดได้ป่าวะมี physical album ด้วย
พูดได้พูดได้กัน
ส่วนเราจะเป็นยังไงต่อหลังจากอัลบั้มหลังจาก EP อัลบั้มก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยเพลงปล่อยพรุ่งนี้อย่าเพิ่งเฮ้ย
อย่าเพิ่งรีบรีบอ่ะรีบเหรอ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
รีบใจเย็นๆดิเจฟยังไม่รีบเลยเจฟยังไม่รีบเลย
จะไปไหน
ดาราเย็นเลยเย็นดารา
ดาราอย่าวีน
อย่าวีนอย่าวีน
อ่ะอ่ะไอไอดี
โอ้ย สตรีมมิ่งสตรีมมิ่งว่ะสตรีมมิ่งเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดู
เออ
เอ็ม วี พรุ่งนี้หกโมงเย็นนะครับ
อืมไปดูพร้อมกันเนาะ
แฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็ก
Golden Night ของ
Golden Night ของวันปีใหม่อ่า
อ่าไปติดแฮชแท็กกันเนาะตามตามเอ็กกลับมา
ใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงครับผม
โอเค
ยังถามเรื่อง เอ็ม วี ได้ไหมคะ
ครับได้
ถ้าอายุคเนี้ยคือศิลปินไม่ค่อยทำ เอ็ม วี กันแล้วอย่างศิลปินระดับคนปล่อยอัลบั้มมาอย่างเงี้ยแทบจะไม่ทำ เอ็ม วี เลยก็มีแต่เจฟออกห้าเพลงห้าเพลงเลยอะไรที่ทำให้เจฟยังอยากทำมิวสิกวิดีโอ
ผมว่ามันเป็นความ แบบชอบส่วนตัวเพราะว่าผมจะชอบให้ เอ็ม วี มันมีเรื่องราวมันจะมีอะไรที่มันไปพูดถึงกันได้ว่าแบบมันด้วยความที่เราอ่ะเป็นนักนักแสดงที่ไม่ค่อยมีผลงานแสดงออกมาเยอะผลงานแสดงก็จะอยู่ใน เอ็ม วี นี่แหละเราอยากเล่นบทอะไรเราก็ไปคิดพล็อตมาแล้วเราก็ส่งให้เขาไปทำอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเกิด <laughs> เกิดเป็นฉี่พ่นคอแล้วตอนนี้
เป็นสิ่ง support คอยอ๋อ
เสียงเสียง support ไงเสียง support support
เออครับ
แต่บางคนเขาบอกว่าคนน่ะไม่คาดหวังกับ เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รอดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเราเชื่อแบบนั้นป่ะเราเชื่อแบบนั้นป่ะในฐานะคนทำ
อ่า ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่า ส่วนผมนะผมไม่ได้คิดว่านั่นเป็นประเด็นที่เราต้องใส่ใจนะเพราะว่า หลายๆคนมีความคิดไม่เหมือนกันเออถ้าเราจะไปเติมน้ำให้เต็มในแก้วที่มันลักษณะเชฟความสูงไม่เท่ากันมันก็ทำไปทำไมไม่รู้เออเพราะฉะนั้นผมว่างั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่า
อ่า
เติมในแก้วเราให้เต็มก็พอ
โอเค โอเคเนาะ
เอากลับบ้านได้แล้ว
กลับไปเลี้ยงลูก
พี่จะถ่ายรูปหน่อยครับ
อ่ะพี่
Welcome to Star Society.